สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจ แทบบาทย่าโม ที่หลานเติบโต เพราะพรแม่ย่า ลูกทิ้งแผ่นดินถิ่นอีสาน จากมิตรวงศ์วานบ้านป่า เพื่อก้าวเข้ามาเป็นศิลปิน เพราะความอยากดังอยากดีของลูก เหมือนถูกดลใจ ให้ทิ้งบ้านไป เพราะคำยามหมิ่น บัดนี้หลานมากราบย่าแล้ว ความหวังเพลิดแพลวไม่สิ้น ซบหน้าจูบดินแทบบาทย่าตน คุณย่าโม เหมือนดังร่มโพธิ์ผงาด คุ้มครองปกป้องโคราช มีอำนาจเหนือใจทุกคน เป็นแสงสว่างอยู่กลางเมือง รุ่งเรืองสตรีวีรชน ใครไหว้ใครบน ได้ดังอธิษฐาน สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจ แทบบาทย่าโม แต่เล็กจนโตเห็นย่าตระหง่าน จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไปบ่ยัน จะอยู่อีสาน เป็นหลานย่าโม